AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
เอ่อก็ผมเนี่ยก็เติบโตในวงการกุ้งนะครับสามสิบกว่าปีครับก็คือมีคุณพ่อเนี่ยเลี้ยงกุ้งมาสามสิบกว่าปี ตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะอายุยี่สิบห้าปีนะครับก็เจอเกิดมาก็เจอคุณพ่อเลี้ยงกุ้งมาเลยครับ จนทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับวงการกุ้งมากๆครับก็เลย เจอปัญหาทุกๆวันที่ที่ทางคุณพ่อจะต้องเจอครับก็เลยได้คิดค้นเทคโนโลยีตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพาไปรู้จักเนี่ยเดี๋ยว ผมขอเล่าถึงปัญหาดั้งเดิมที่ทุกท่านได้เจอก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการผลิตสูงขึ้นใช่ไหมครับมีการแข่งขันที่สูงขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเองหรือไม่ก็ทั้งโลกเนี่ยก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งของตัวเองเนี่ยให้มีผลผลิตสูงขึ้นใช่ไหมครับทำให้ราคาตลาดโลกเนี่ยก็ลดลงมาเพราะว่า กุ้งเนี่ยมันลดโลกนะครับผม แล้วก็ปัญหาต่อไปนะครับก็คือการบริหารต้นทุน ที่ยุ่งเหยิงนะครับ มีใครในที่นี้รู้ต้นทุนจริงๆของการเลี้ยงไหมครับแต่ละบ่อ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่าต้นทุนแต่ละบ่อเนี่ยจริงๆแล้วมันเท่าไหร่ก็อาจจะรู้เฉพาะแบบโดยรวมของแต่ละฟาร์ม ฟาร์มกอไก่เท่านี้ฟาร์มกอไก่เท่านี้แต่พอลง ลึกไปถึงระดับบ่อเนี่ยผมเชื่อว่าหลายหลายท่านเนี่ยไม่ทราบแน่นอนนะครับผม ซึ่งพอไม่พอไม่ทราบเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็น ไม่สามารถมองเห็นต้นทุนที่แท้จริงได้ครับทำให้มีการบริหารจัดการต้นทุนที่ผิดพลาดไปบ้างครับผม ปัญหาต่อไปครับก็คือปัญหาการจัดการข้อมูลที่ยุ่งยากและซับซ้อนนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้เราต้องจดข้อมูลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารของกุ้งกุ้งตายการเติบโตคุณภาพน้ำแล้วก็ต้นทุนต่างๆใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนมากก็จะจดใส่สมุดหรือไม่ก็ให้ คนงานเนี่ยเราส่งผ่านไลน์ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็เห็นคุณพ่อผมเนี่ย พอจะเลื่อนหาบิลกุ้งเจอเนี่ยโหเลื่อนทั้งวันเลย พอเลื่อนเสร็จปุ๊บเอ้า ภาพหมดอายุ ทำไงครับ เราไม่มีเราก็ต้องไปรื้อแฟ้มมาดูใช่ไหมแฟ้มพอไปรื้อ ทีนี้พอข้อมูลเก่าๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยหาข้อมูลได้ยากมากครับทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจการบริหารจัดการฟาร์มได้ได้ได้ยากขึ้นอีกด้วยนะครับผม และปัญหาต่อไปนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาแบบไม่มีข้อมูลมามาเทียบนะครับ สมมติว่า เราเลี้ยงกุ้งกันเนี่ย ทุกท่านในนี้ นึกนึกออกไหมครับว่ารอบการเลี้ยงกุ้งในแต่ละรอบของเราเนี่ยมีผลผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วแก้ยังไง ครับใส่เคมีอะไรใส่ ใส่ยาอะไรลงไปบ้าง ก็จำไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมาก ยิ่งบ่อเยอะนี่ยิ่ง อย่างอย่างคุณพ่อผมเนี่ย มี ยี่สิบสามสิบ บ่อเนี่ย แทบจะไม่ต้องมานั่งนึกเลยเพราะว่ายังไงก็ไม่มีทางนึกได้ครับผม แล้วเราจะมาเลี้ยงเราจะมาเปลี่ยนการเลี้ยงกุ้งนะครับ ให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ เราต้องก้าวสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมกุ้งนะครับ โดยการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยจะมาช่วยเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีผลผลิตที่ดีขึ้น ลดความเสี่ยง แล้วทำให้เราเนี่ยบริหารจัดการฟาร์มได้อย่างมีแบบแผนที่มากขึ้นนะครับผม ซึ่งทางผมเองกับทีมงานเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาพวกนี้ เลยได้คิดค้นและพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันบริหารจัดการฟาร์มขึ้นมานะครับ ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถรับรู้ว่าตอนนี้บ่อนี้ มีในกุ้งเนี่ยในในบ่อเนี่ยมีกุ้งประมาณกี่ตัน เอฟ ซี อาร์ วิ่งไปแล้วเท่าไหร่ นะครับผม ในแอปของเราเนี่ยมันจะสามารถประเมินคร่าวๆได้เลย รวมทั้งกำไรปัจจุบันเนี่ยโดยอ้างอิงอ้างอิงจากราคาล่าสุดนะครับว่า อย่างเช่นตอนนี้ไซส์กุ้งเราสามสิบตัวโลใช่ไหมครับตอนนี้ในบ่อประเมินคร่าวๆว่ามีสักห้าตันสมมตินะครับห้าตัน ก็จะ ระบบของเราก็สามารถประเมินคร่าวๆได้นะครับว่าเออตอนนี้เรากำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งต่อไปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำเว็บแอปพลิเคชันผม โดยให้ทุกท่านเนี่ยดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับผมเรียนเชิญทุกท่าน รับชมได้เลยครับ
คุณเคยเจอปัญหาในการจัดการข้อมูลการเลี้ยงกุ้งที่ซับซ้อนและยุ่งยากไหม
กุ้งที่ซับซ้อนและยุ่งยากไหม ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการให้อาหาร
ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการให้อาหาร
การเติบโตของกุ้ง หรือจำนวนกุ้งที่ตายรวมถึงการบันทึกต้นทุนที่ซับซ้อนและยุ่งเหยิงการจัดการข้อมูลที่ไม่เป็นระบบเหล่านี้
การเติบโตของกุ้ง หรือจำนวนกุ้งที่ตายรวมถึงการบันทึกต้นทุนที่ซับซ้อนและยุ่งเหยิงการจัดการข้อมูลที่ไม่เป็นระบบเหล่านี้ทำให้การมองภาพรวมของฟาร์มไม่ชัดเจน
ทำให้การมองภาพรวมของฟาร์มไม่ชัดเจน และส่งผลให้การตัดสินใจในการบริหารจัดการฟาร์มยากขึ้นอีกด้วยแต่จะดีกว่าไหม
และส่งผลให้การตัดสินใจในการบริหารจัดการฟาร์มยากขึ้นอีกด้วยแต่จะดีกว่าไหม
ถ้าเราไม่ต้องบันทึกข้อมูลที่ยุ่งยากและไม่ต้องคำนวณข้อมูลที่ซับซ้อนอีกต่อไป
ถ้าเราไม่ต้องบันทึกข้อมูลที่ยุ่งยากและไม่ต้องคำนวณข้อมูลที่ซับซ้อนอีกต่อไป
ดูฟาร์มเป็นเว็บแอปพลิเคชัน
ดูฟาร์ม เป็นเว็บแอปพลิเคชัน
ที่ช่วยให้เกษตรกรบริหารจัดการฟาร์มได้ง่ายขึ้น
ที่ช่วยให้เกษตรกรบริหารจัดการฟาร์มได้ง่ายขึ้น
ครบ จบในที่เดียวสามารถประเมินกำไรในปัจจุบันได้ทันทีอีกทั้งยังมีฟีเจอร์กุ้งตาย
ครบ จบในที่เดียวสามารถประเมินกำไรในปัจจุบันได้ทันทีอีกทั้งยังมีฟีเจอร์กุ้งตายที่ช่วยวิเคราะห์และประเมินแนวโน้มการตายของกุ้ง
ที่ช่วยวิเคราะห์และประเมินแนวโน้มการตายของกุ้ง นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ต้นทุน
นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ต้นทุนที่ช่วยวิเคราะห์และคำนวณต้นทุนในการเลี้ยง
ที่ช่วยวิเคราะห์และคำนวณต้นทุนในการเลี้ยง รวมไปถึงฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมายไม่ว่าจะกี่ฟาร์มกี่บ่อ
รวมไปถึงฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมายไม่ว่าจะกี่ฟาร์มกี่บ่อ
ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป แล้วการเลี้ยงกุ้งของคุณจึงง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดูฟาร์มได้แล้ววันนี้
ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วการเลี้ยงกุ้งของคุณจึงง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดูฟาร์มได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ
ทั้งระบบ Android และ iOS
Android และ iOS
ครับก็ฟีเจอร์ในเว็บกับเว็บในฟีเจอร์ในเว็บกับแอปนะครับ ก็จะมี รายละเอียดเนี่ยก็คือฟีเจอร์ทั้งหมดที่เราช่วยทำให้เกษตรกรใช้อะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือเราให้ใช้ฟรีเลยครับ ไม่ว่าท่านจะใช้กี่ฟาร์มกี่บ่อเราก็ให้ใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าระยะเวลาการใช้ฟรีเนี่ยก็อาจจะตอนนี้ผมยังไม่ได้คิด ไวๆก็คือคิดสักว่าสักหนึ่งปีครับให้ใช้ให้ทดลองใช้ฟรีสักหนึ่งปีครับ แล้วถ้าผลตอบรับที่ดีขึ้นก็อาจจะมีการคิดราคานะครับ ซึ่งราคาในการใช้แต่ละบ่อเนี่ย เรียนตามตรงว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้คิดครับ เดี๋ยวจะไปคิดมาอีกทีหนึ่งครับผม แล้วส่วนต่อไปนะครับผมก็จะ แนะนำนะครับ ส่วนต่อไปผมก็จะขอแนะนำนะครับฟีเจอร์ทั้งหมด ฟีเจอร์ทั้งหมดของเว็บเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่สามารถแนะนำฟีเจอร์ทั้งหมดของเว็บเราได้ เนื่องจากว่าเวลามันจะไม่พอนะครับ ผมก็ขอแนะนำเฉพาะฟีเจอร์ที่สำคัญเท่านั้นนะครับ โดยเราจะให้ คุณไทเกอร์นะครับเล่นสดให้ดูเลยครับผม ครับก็ใช้งานง่ายๆครับ แค่เข้าสู่ระบบนะครับ สร้างสร้าง Account นะครับ แล้วก็ เข้าสู่ระบบด้วยด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ password แค่หกเลขนะครับผม เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าฟาร์มที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้เรามีกี่ฟาร์มกี่บ่อนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะโชว์ฟาร์มธัชวินนะครับ ทีเนี้ยพอเราเข้ามาฟาร์มทั้งหมดนะครับ มันก็จะเห็นได้เลยว่าแต่ละบ่อเนี่ยตอนนี้อายุอายุกุ้งเท่าไหร่ กินอาหารสะสมไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็กุ้งตายเท่าไหร่แล้วนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังสามารถรู้ไซส์กุ้งปัจจุบันได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปกดเข้าไปที่บ่อสามนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่บ่อสามแล้วใช่ไหมครับ อตอนนี้ เว็บแอปพลิเคชันของเราก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมดภายในหน้าเดียวได้เลยครับ ตัวอย่างเช่นผลผลิตรวมนะครับ ถ้ายังไม่จบรอบการเลี้ยงนะครับ ระบบของเราก็จะสามารถประเมินผลผลิตรวมได้เลยนะครับ ซึ่งสูตรในการประเมินผลผลิตรวมเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังใช้สูตรในการคำนวณว่าแบบ ไซส์กุ้งเท่าไหร่ กินอาหารกุ้งต่อวันเนี่ยมันจะคิดมันจะคิดได้เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมก็จะทำให้เว็บของผมเนี่ยสามารถให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ยมาเลือกสูตร ว่าผมเข้าใจว่าเกษตรกรแต่ละท่านเนี่ยก็ใช้สูตรที่ไม่เหมือนกันในการคำนวณและประเมินใช่ไหมครับ ต่อไปเนี่ยก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ากุ้งตายสะสมเท่าไหร่ นะครับไซส์กุ้งตอนนี้เท่าไหร่ เอฟ สิบ อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาหารสะสมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เมื่อพอเรารู้พวกนี้แล้วเนี่ยเราสามารถประเมินราคา ปัจจุบันได้เลย โดยที่เราไปอ้างอิงจากราคาของตลาด นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ราคากุ้งไซส์กุ้งอยู่ที่ สามจุดสอง ตัวโลใช่ไหมครับ แล้วราคากุ้งในตลาด สามสิบ ตัวโลเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมเราก็จะเทียบกับไซส์ที่ใกล้เคียงสุดครับผม แล้วก็สามารถคำนวณอัตราการรอดได้นะครับ อีกทั้งยังมีกราฟนะครับ ที่สามารถดูได้เลยนะครับว่ากุ้งเนี่ยแนวโน้มการกินอาหารกุ้งเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็อัตราการเติบโต แนวโน้มการเติบโตนะครับ อีกทั้งยังแนวโน้มกุ้งตายนะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ภาพรวมนะครับที่จะสรุปข้อมูลการเลี้ยงกุ้งทั้งหมดให้เกษตรกรนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้หรือว่าท่านจะทำอะไรอยู่ก็สามารถแค่แบบเข้าสมาร์ทโฟนหรือเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม ฟีเจอร์ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์อาหารนะครับผม ฟีเจอร์อาหารอันนี้ก็คือใช้งานง่ายมากเลยครับแค่กรอกบันทึกการกินอาหารต่อวันนะครับ เมื่อเราจดบันทึกเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่า ฟาร์มเราบ่อเราเนี่ยกินอาหารของค่ายไหนอยู่ กินอาหารเบอร์ไหนอยู่นะครับผม แล้วก็สามารถบอกได้เลยว่าจำนวนอาหารเนี่ยเรามื้อเนี่ยกินไปเท่าไหร่แล้วก็ หมดไม่หมดเราก็ใส่ได้หมดเลยนะครับผมแล้วเรายังสามารถเลือกมื้อได้เลือกมื้อบันทึกได้ด้วยอีกนะครับผม เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถดูประวัติการกินอาหารต่อวันได้เลยนะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะบอกเลยว่า อันเนี้ยเราให้วิธีการกินอาหารแบบไหนแบบ auto feed หรือว่าหว่านมือนะครับผมจำนวนอาหารทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สถานะอาหารกินหมดหรือไม่หมด ถ้าไม่หมดมันก็จะขึ้นสีแดงครับผม อีกทั้งนะครับระบบของเราเนี่ยยังสามารถแบบว่า สร้างกราฟเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถดูแนวโน้มการกินอาหารของกุ้งได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับฟีเจอร์การเติบโตนะครับ ก็ง่ายมากครับผมแค่บันทึกการเติบโตนะครับ แล้วก็เลือกวันที่นะครับ ระบบก็จะทำการสร้างกราฟขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นประเมินการเติบโตของกุ้งนะครับ แล้วระบบก็จะทำการคิด พี ดี จี เลยนะครับว่าเอ๊ะจากรอบก่อนจนถึงรอบนี้ พี ดี จี มันวิ่งไปมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ต่อไปเป็นฟีเจอร์กุ้งตายนะครับผม ฟีเจอร์กุ้งตายเนี่ย ก็บันทึกง่ายมากเช่นกันนะครับ ก็สามารถบันทึกได้เลยเลือกวันที่ นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนได้เลยครับ เราจะใส่เป็นตัวก็ได้ ถ้าเราใส่เป็นตัวเนี่ย ระบบของเราเนี่ยจะแปลงกลับให้เป็นกิโลนะครับผม ระบบของเรารู้ได้ไงนะครับ เพราะว่าเรามีการกรอกไซส์กุ้งลงไปใช่ไหมครับ ระบบอะมันก็จะแปลงจากตัวเป็นกิโลให้เลยนะครับผม หรือทุกท่านอาจจะใส่กิโลตรงๆเลยก็ได้ครับผม แล้วเมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ยครับก็สามารถดูประวัติย้อนหลังได้เลยนะครับ ว่ากุ้งเราเนี่ยมีแนวโน้มการตายที่สูงขึ้นหรือลดลงนะครับผม เดี๋ยวจะไปฟีเจอร์ต่อไปครับ เป็นฟีเจอร์ต้นทุนนะครับ ฟีเจอร์เนี่ยครับผมเป็นฟีเจอร์ที่เข้ามาช่วยคุณพ่อผมได้มากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทำให้พ่อผมเนี่ยสามารถรู้ต้นทุนของแต่ละบ่อได้เลย โดยที่แบบว่า รู้แบบเป๊ะๆได้เลยนะครับ ไม่ไม่ใช่แบบรู้แบบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเพราะว่า คุณพ่อก็จะเอาข้อมูลเนี่ยครับมาใส่ในนี้ แต่ละบ่อได้เลยครับผม ก็ท่านใดนะครับ ที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับฟีเจอร์ทุกฟีเจอร์นะครับ สามารถเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยไปไปที่บูธของทางผมได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบปัญหาทุกข้อสงสัยเลยนะครับผม แล้วผมก็จะมาสรุปประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ DO Farm นะครับ อย่างแรกเลยครับก็จะสรุปข้อมูลการเลี้ยงกุ้งทั้งหมดได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถประเมินต้นทุนและกำไรในปัจจุบันได้ทันทีนะครับผมและยังช่วยให้วิเคราะห์แนวโน้มการกินอาหารกุ้งการเติบโตของกุ้งนะครับ กุ้งตายอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็เกษตรกรเนี่ยสามารถเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้ตลอดเลยครับ ไม่ว่าท่านจะมีกี่รอบการเลี้ยงนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ สมมติว่ารอบการเลี้ยงที่แล้วเนี่ยเราเจอปัญหาเป็นโรคนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราอ่ะแก้มันยังไงใช่ไหมครับเราก็แค่เอาโรคเอาเอารอบการเลี้ยงที่แล้วมาเทียบกับรอบการเลี้ยงปัจจุบันนะครับผมว่าแล้วก็ปรับให้มันดีขึ้นได้นะครับผม เอ่อก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำเว็บแอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับ ต่อไปก็คืออนาคตของ DO Farm นะครับ ซึ่งเราไม่ได้หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้นะครับผมเอ่อ ซึ่งเราก็ไม่ได้หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้นะครับ เรายังได้ทำฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายครับ ตัวอย่างเช่นฟีเจอร์ เชื่อมข้อมูลนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถออกข้อออกออกใบรับรองมาตรฐานฟาร์มกับกรมประมงได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ เลือกสูตร อนาคตเนี่ยครับเราจะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเลือกสูตรในการประเมินต่างๆได้ครับ เพราะว่าอย่างที่ที่แจ้งไปนะครับ เกษตรกรแต่ละท่านเนี่ยก็มีสูตรการคำนวณที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม แล้วก็ ที่ที่เรากำลังพัฒนาอยู่ก็มี เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่อนาคตเนี่ยเราจะสามารถประเมินได้เลยว่าวันนี้สมมติวันนี้เราเลี้ยงกุ้งอยู่ที่ สามสิบ ตัวโลใช่ไหมครับ สักวันนี้เราเลี้ยงกุ้งอยู่สัก หกสิบ วันแล้วกัน แล้วอีก สามสิบ วันข้างหน้าเนี่ย กุ้งเราจะมีผลผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ อีก สิบ วันข้างหน้าหรืออีกว่าห้าวันข้างหน้าเนี่ยกุ้งจำนวนกุ้งตายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ แล้วถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยครับก็ทาง เอ ไอ ตัวนี้ก็จะสามารถ คาดการณ์ให้เราได้เลยนะครับผม ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับผมสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า เทคโนโลยีของผมเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งไทยนะครับ ให้ก้าวสู่ระดับสากล มั่งคั่งและยั่งยืนไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ